เออเออมามา
เข้าเลยนะ
อ่ะ
อืม
อายค่ะพี่ขอถาม
เออ ไม่มีลิปติดฟันเลยใช่ไหมคะ
เออ
ไม่มี
ไม่มี
โอเค
เลย ต้องใช้
โอเคหนูกลัวเพิ่งเติมลิปมา
กดถ่ายไปกดไป เออ ไปนะ
เออ
อายค่ะขอถามเรื่องละครนิดนึง
ค่ะ
ที่เหมือนเลื่อนไปเป็นยังไงคะเรื่องไห่นทำไมถึงเลื่อนเอ่ย
ใช ค่ะ ละครเรื่องเรือนธาตุค่ะทางช่องสามก็เลื่อนออกอากาศไปแต่ว่าคิดว่าน่าจะใกล้ให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วค่ะเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้
แฟนๆว่ายังไงบ้างครับวันทีแรกเหมือนจะได้ดูแล้วใน
จริงๆเรารู้
ใช่แฟนๆก็เสียดายกันค่ะแอบเห็นแบบพี่ๆในทวิตเขาก็ลงว่าแบบอุ๊ยละครเลื่อนเหรอเลื่อนทำไมอะไรอย่างงี้หนูก็เสียดายเหมือนกัน
ละครของเรา
หนูรู้เหตุผล
เราได้ทราบเหตุผลไหมเออว่าทำไมถึงเลื่อนอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะใช่
อันนี้หนูทราบจากไหนผู้จัดเป็นคนบอกหนูเลยหนูก็ทราบพร้อมพี่ทราบข่าว
ผู้จัดบอกค่ะที่จัดบอก
แล้วเขาได้ให้เหตุผลไหมคะว่าเออแบบ
เออได้ถาม
เขาก็บอกว่าแบบเลื่อนไปก่อนเพราะว่าแบบอาจจะรอให้อะไรอะไรพร้อมก่อนนิดนึงค่ะ
แอบเสียดายไหมคะ
อุ๊ย เสียดายไหมมันก็ เรียกว่าตอนแรกเราแบบเกือบจะได้ดูแล้วเราแบบอยากดูไว้แล้วมากกว่าค่ะแต่พอแบบพอเราแบบเออเลื่อนไปอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยเดี๋ยวก็ได้ดูอยู่ดี
แล้วตื่นเต้นไหม
<laughs> ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
เหมือนแบบตื่นเต้นได้สองรอบ
ตื่นเต้นสองรอบใช่ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นอีก
เออ กับเรื่องนี้ก็แบบว่าเหมือนจะแบบว่ายากสำหรับเราเหมือนกัน
ยากค่ะยากมากเพราะว่าเป็นการเป็นนักแสดงนำครั้งแรก
พีเรียดด้วย
ที่แบบนำแบบหนักๆหลักๆเลยในเรื่องค่ะซึ่ง
พีเรียดด้วยใช่ไหม
ใช่พีเรียดด้วยแล้วเราก็ ด้วยความที่แบบไม่ได้ on จอบนหน้าจอช่องสามมานานแล้วก็แบบก็แอบตื่นเต้นค่ะกดดันนิดนึง
แล้วหลังจากนี้นะคะมีอะไรต่ออีกไหมคะ กับช่องสาม
หลังจากนี้เหรอคะเรื่องละครเหรอคะ
ใช่
โอ้ก็รอโอกาสค่ะรอโอกาสเข้ามาค่ะ
อ๋อแต่ของวงเราเองก็มีจะมีการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งด้วยใช่ไหม
วงตอนนี้ก็กำลังทำงานด้วยกันเรื่อยๆค่ะ เจอหน้ากันทุกวันค่ะ มีงานอีเวนต์บ้าง ไปงาน festival มาก็ เยอะมากค่ะ ทุกคนสามารถไปตามดู <laughs> ในตารางงานของ 4EVE Official ได้ค่ะ
อย่างงานเพลงเหมือนว่าเห็นบอกว่าได้ยินข่าวมาว่าเราจะกลับมาทำเพลงด้วยกัน
ก็เหมือน
อุ้ย งานเพลงจริงๆเราแบบเหมือนมี plan ไว้หลายเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็รอการทำงานค่ะ ใช่
คืออันนี้รอซิงเกิลใหม่หรือว่ารอ
แพลนยังไงบ้างเออ
โอ้เราแอบกระซิบนิดนึงว่าแบบเราทำงานกันอยู่ทุกวันค่ะแต่ว่าอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเราทำอะไรกัน
เออ ก็คือต้องอุบไว้ก่อนเนาะแต่เป็นแฟนเซอร์ไพรส์แน่นอนกับงานครั้งนี้
ใช่ใช่อุบไปก่อน แน่นอนค่ะแน่นอนแน่นอนคิดว่าแฟนๆน่าจะชอบค่ะ
อย่างตอนนี้ก็แบบว่าออกมา featuring กับพี่เกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
ใช
กระแสดี่มากเลยเป็นยังไงบ้างคะกับเพลงนั้น
อ๋อสำหรับเพลงผิดหน้าที่ก็ได้ featuring กับทิกเกอร์ค่ะซึ่ง หลายๆคนก็ให้ความสนใจแล้วก็ฟังเพลงนี้กันเยอะมากก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ชอบเพลงนี้กัน
ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะอาย
สนุกค่ะทำงานกับทิกเกอร์สนุกมากทิกเกอร์เป็นคนที่ energy ล้นเหลือมากๆแบบว่าเหมือนแบบ ไม่ว่าจะอยู่บนเวที perform หรือว่าอยู่ล่างเวทีก็คือเป็นคนที่มี energy ตลอดเวลาซึ่งเราก็อาจจะแบบต้องพึ่งพึ่งบุญนิดนึงสมมุติทำงานกันดึกๆก็มีทิกเกอร์ที่แบบดีดตลอดเวลา
ทำไมเราไม่ค่อยดีเหรอ
หนูแบบเป็นโหมด save พลังงานค่ะแล้วรอเปิดรอแบบรอปิดโหมดตอนทำงานทีเดียว
เออ อืม
จริงๆพอทำงานเขารู้สึกไงเพราะเขาเป็นคนค่อนข้างขี้เกรงใจแล้วก็แบบได้ไหมได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทิกเกอร์เป็นคนที่ถามความเห็นค่ะ
อืม
แบบด้วยความที่เขาบอกอยู่เสมอว่าแบบอยากให้เป็นเพลงที่เราทำด้วยกันแบบเป็นเพลงทั้งคู่เลยไม่ใช่ว่าเรามา featuring เขาอย่างเดียวซึ่งทิกเกอร์ก็เป็นคนที่แบบดีค่ะน่ารักมาก friendly มากๆก็ ดีใจที่ได้ทำงานกับเขาอีกรอบ
อืมพอเพลงนี้มันดีเพลงหน้าจะมีกันอีกไหม
เออจะมี
อุ้ย
อืม
ทิกเกอร์เอาแล้ว <laughs> ก็ถ้าเขาชวนมาก็อาจจะเก็บไว้พิจารณาค่ะแต่อยากทำอยู่แล้วค่ะแต่อยากทำอยู่แล้ว
เนี่ยว่าแฟนๆก็แบบว่าชอบเนอะเวลาเราทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เห็น feedback แฟนๆว่าแบบอุ๊ยเสียงเราเข้ากันมากก็ดีใจมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสเนาะจะได้เป็นซิงเกิลต่อไป
<laughs> ถ้ามีโอกาสค่ะก็ชวนได้ <laughs> อะไรอะ
พร้อมใช่ไหมเราคิวพร้อมเสมอไหม
พร้อมเสมอค่ะเดี๋ยวหนูลางานไว้ให้
อ่า
<laughs> ลางานไปทำงานอีกรอบนึง
<laughs> เออโอเค
ค่ะพี่ยอด ก็แอบเห็นข่าวพี่ยอดนิดนึง โอ้ยไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยค่ะแต่ว่าก็ยินดีกับทุกเส้นทางที่พี่เขาเลือกค่ะก็ อยากให้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ดีสำหรับพี่เขามากๆแล้วกัน
แบบว่า
ก็ส่งกำลังใจผ่านผู้จัดการไปค่ะ <laughs> ใช่ ก็มีการพูดคุยกันแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจผ่านพี่ผู้จัดการแล้วกัน
ตั้งใจจะไปเรียนรู้
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อายของกล้องพี่หน่อยนะลูกโอเคจ้า
อย่าไปพื้นที่นะกล้อง
ขอบคุณค่ะ
มันไม่ได้งานวันนี้ เอา